สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงของคนทั้งสิบสองราศีว่าในเดือนเมษายนนี้การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะประจำเดือนเมษายนนี้นะคะลูกแก้วของอพอลโลขึ้นมานะคะชาวราศีมีนค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวค่ะในแง่ของการทำงานนะคะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรอบๆข้างเป็นอย่างดีค่ะรวมไปถึงในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าหุ้นการร่วมทุนการขยายงานเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนการงานค่อนข้างโดดเด่นเป็นสง่ามากเลยนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็จะมีคนคอยจับตามองแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีด้วยค่ะถ้าหากคิดจะลงทุนต่อเอาเงินต่อยอดนะคะก็สามารถทำได้ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับในเรื่องของต่างชาตินะคะหรือการค้าขายข้ามแดนนะคะก็สามารถที่จะลงทุนต่อยอดได้นะคะขยายสาขาได้เพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองโดยเฉพาะนะคะการเงินคุณจะได้จากคนต่างชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ถ้ามองถึงเรื่องความรักไม่สู้ดีเท่าไหร่ค่ะนะคะชาวราศีมีนอาจจะมีเรื่องเครียดหรือมีปัญหาที่แบบว่าระหองระแหงกันบ้างนะคะมีเรื่องที่วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องของคนรักมากมายนะคะแล้วก็มองแล้วเนี่ยนะคนรักของคุณเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยโปร่งใสทำอะไรปิดๆบังๆซ่อนเร้นอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณค่อนข้างเครียดไปบ้างนะคะแต่เขาบอกว่าให้อดทนรอคอยไปก่อนนะคะเกณฑ์ความรักของคุณน่ะมันยังไม่ได้น่าเบื่อเสียทีเดียวนะคะด้วยความที่ได้ลูกแก้วของอพอลโลขึ้นมามันมีแค่เรื่องกวนอกกวนใจคุณจุกๆจิกๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิกเฉยซะนะคะแล้วก็มองข้ามตรงนั้นไปนะคะความสุขมันก็จะกลับคืนเข้ามาในไม่ช้าแต่สำหรับรายคนโสดนะคะถ้าคิดว่าจะมีใครเข้ามาหรือว่าจะไปจีบใครเข้ามานะคะก็ระวังนิดนึงนะคะอาจจะเจอข่าวลือหรือมีคนปล่อยข่าวในทางที่ไม่ดีทำให้คุณเสื่อมเสียได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรักใครชอบใครพุ่งตรงเข้าไปหาอย่าอาศัยเพื่อนหรือว่าอย่าวานใครไปบอกนะคะเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาการพูดจาหรือการสื่อสารกันไม่ลงตัวแล้วทำให้เกิดการเข้าใจผิดต่อกันได้ง่ายค่ะ